เอ่อทีมงานเพื่อเพิ่นสิไปใช้เกาะไปใช้เกาะเนี่ย
ไปไต่แมงแคง
เออทีมงานเพิ่นว่าไปไต่แมงแคงติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อไต่แมงแคงเนี่ยมื้อนี้สิได้จัง
ได้ได้ได้
ได้บ่ได้ก็ ติดตามมันต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ะพูดละฮอดเป้าหมายปลายทางแหละเฮาจังเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ทางเด้อพี่น้องกำลังแย่เด้อพี่น้องเอ้ยแมงแคงพี่น้องเอ้ย
อืมอย่าจะเต็มตากู
เหี่ยวแล้วพี่น้องเหี่ยวแล้ว อันตรายเด้อเด้อแมงแคงนี่เด้อ ถึกตาในไว้ผมมีน้ำนมใส่เนี่ย ตาเหลือกไปแล้วเบิ่งต่อไปพี่น้องเบิ่งต่อไป ตกแล้วพี่น้องเอ้ยแวบตัวที่ไหนแล้วตัวแมงแคงเด้อเนี่ยตัวแมงแคง <laughs> ตัวมันใหญ่ดอกระวังมันเหี่ยวใส่ตา สามตัวเพื่อน ทีมงานว่าสามตัวใส่นอเนาะ
เห็นบ่
เห็นนะเขาใส่เลย เห็นนะ ใส่วะ เห็นอยู่แล้วนะอย่ามันเหี่ยวใส่ตา
ทางนี้ได้เห็นบ่ทาง
อืมเอาไหม
ไหน
เนาะ
มีตัววะ เห็นบ่ตัวหนึ่ง
ใช่ละ เห็นนะ สะท้อนเสียงพี่น้องเลย
อืมตุ๋ยค่ะกัน
ใช่ อืม
ตัวแม่บัดสอง
แบมด้วยนะ เนี่ยแมงแคงพี่น้องเลย
ตรงนี้บ่
กกปักแง่พี่น้องเลยแมงแคงอยู่กกปักแง่เด้อ กำลังต่อยนะ
ดินมันมาจากมาก
ได้สองตัวกกนี่พี่น้องเลย ต้นนี้ได้สองตัวแมงแคง อ่ะเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเลย
นะมันเห็นเขายังกินมัน
แมงแคงพี่น้องเลยตัวนี้ ทีมงานเพื่อนที่จังไดดอก ใช่ละ มาชุมกัน
มันแข้งไหม้ด้วยวันนี้
ไม่แข้งใหม่ไปสั่นพี่น้องเลยเพื่อนว่า ตกแล้วบ่
เนี่ย
ตกแล้วพี่น้องเอ้ยนะใช่ละ อืมตัวบักง่ายเอิงเริ่มเลยเห็นบ่นะ จ้ะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแคงนะโคโลเลยว่ะ ตกป๊อกนี่แมงแคงเนาะกล้องบ่โฟกัส นี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อมือสิยุบเอาแนมๆเด้อ เห็นบ่ในมือนี่เห็นบ่ เนี่ยแมงแคงพี่น้องแมงแคงพี่น้องเอ้ย
ตัวไหม้บ้าง
ทีมงานเพิ่นกำลังต่อยพี่น้องเอ้ยแมงแคง ตกแล้วบ่
ฮะ ฮะอืม
ตกแล้วพี่น้องเอ้ยใช่ละ
อืม
เห็นบ่พี่น้องขาวกินแหลนเห็นบ่พี่น้อง ใกล้เลยเห็นบ่เนี่ยขาวกินแหลนเลยเนี่ยแมงแคงเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่เบิ่งแล้วกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดปักกระลิ่งแจ้งเตือนน้ำเพื่อมีคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย เออ สูงเติบพี่น้องมันอยู่เห็นมองขาวแค่แลนมองปลายไหมเห็นบ่พี่น้อง ขาวๆเนี่ยตกแล้วพี่น้องตกแล้วเจอถึงดึงเลยพี่น้องเลย พี่น้องทีมงานยุบกลับเลย ขาวแข็งแรงเลยพี่น้องต่อยเลยพี่น้องไม่แข็งตกแล้วพี่น้อง
เออ เห็นบ่
แวบ มันบ่แม่นตัวเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยจะหาว่า ไอ้ทายทำเลยบ่แม่นเด้แม่งแข้งกะหลีเด้เนี่ยตกลงมาบางหันน่ะ บ่แม่นว่าสิเอามาโปงไว้ดินบ่แม่นเด้บ่แม่นว่าสิโปงไว้ดินและทาย
ตัวอย่าง
ได้ตัวไม้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เด้อ ใช่ล่ะ
นี่นี่
กล้องบ่พอเห็นบ่พี่ฮะพี่น้อง ปีนก้นใช่กันพี่น้องเอ้ยหรือว่า มีเพศสัมพันธ์กันพี่น้องเอ้ย
สัมพันธ์
ไว้ง่ายกับตับตับกันนะนะ แมงแข้งพี่น้องแมงแข้ง ทุกนี่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วพี่น้องนี่เขาเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันเจิดลงมาด้วยพี่น้องตัวเทิร์กพี่น้องเอ้ยตัวนี้ตัวเทิร์กกำลังต่อยลงมาพี่น้องเอ้ย ตกแล้วบ่
ใช่ปะ
ตกแล้วบ่
ฮะ
ตกแล้วยัง
ใช่ปะ
ย่านภาพแมบเหลื่อมได้ดิ ภาพแมบเหลื่อมพี่น้องเอ้ยเป็นตะย่านได้พี่น้องเอ้ย ใบไม้ล้นโคบๆ
เยอะ
เป็น
ไปข้างกันจริงๆนะ
เป็นคู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นเอาเบิ่งเนี่ยข้างคู่อยู่
โค้มกันพี่น้องเอ้ยปิ้นดากให้กันอีกแล้วพี่น้อง
ทำไม ทำไม
มานี่พี่น้องเอ้ยเออแสบมือพี่น้องตายละเจิดแฉวลงมานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เห็นเลยนะ เอา เอาล่ะตกเปะเลยพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องตีนแดกแดกแดกอยู่พี่น้องเอ้ย
ถ่ายตัวนั้นมาถ่ายตัวนี้ถ่ายสองนะบ้าน
เด้อสองตัวกำลังแหมนลงมาพี่น้องไม่แสกำลังฟาดลงมาไม่สาวเนี่ย ตกเลยพี่น้อง เจอแล้วฮอดใส่บู ทีมงานเพื่อนกำลังมาจับใส่นะ ให้ตีนเพื่อนนะพี่น้องเอ้ยตัวยังวะ
ดูแม่
ตัวเมียพี่น้องตัวเมีย หรือว่าตัวเมนั่นเองเนาะ ผ้าแม่เรือมผ้าห้องพี่น้องเอ้ยเป็นตะย่านเด้อ เห็นปะ
ไปทาง ให้อยู่นี่นะ
พี่น้อง ขอโทษเด้อทายบริษัทบนมา ผมมีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ยยิบเป็นเคนในทายน้ำพี่น้องเอ้ย อืม คลิปเป็นแข้งกับสิจบ จบไว้ชับนี้เด้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าอาจสิไปไต่ตักกะแตนต่อหรือสิทายต่อเด้อพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้ ทายกับเบิ้งชับนี้เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าพ่อกันไหมพี่น้อง คลิปหน้าพ่อกันไหมเด้อพี่น้องเด้อมาเบะที่มือด้วยนั่น นี่ไม่แข้งพี่น้องเอ้ยใช่ละ เห็นบ่น่ะตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย คลิปไม่แข้งเฮาฉีได้ ไว้ชำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออกดไลค์กดแชร์นำนะเออพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยทีมงานบ่าวกดบาทพี่น้องเอ้ย เออเอาซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเออซ้ำนี้ละ ผลงานพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สรุปได้ซ้ำนี้เด้อ เต็มขวดโคกพี่น้องเอ้ย เต็มขวดโคกพี่น้องเอ้ย
ตั้งก่อนมัดไข่หน่อย
จักรแตนแมงแข้งเด้อนี่เด้อ
มัดไข่หน่อยก่อนเนาะ
เออมื้อเช้าเฮาพ่อกันตอนทอดกรอบพี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้ำนี้ก่อนเด้อ มื้อเช้าพ่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนทอดกรอบนั่นเองเนาะ
ไข่
มาทอดกรอบหรือพี่น้อง หรือว่าขัวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาหามาแล้วเฮาก็ต้องขัว ขัวแมงแคงพี่น้องเอ๋ยทอดแมงแคงเด้อขัวน้ำแห้งเฮาจะเอาน้ำมันใส่ ทอดกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันต่อไปพี่น้องทอดกรอบแมงแคงพี่น้องเอ๋ยทอด น้องเนาะตอนนี้เรากำลังขัวใส่น้ำเปล่าน้ำธรรมดาก่อนเนาะ เครื่องปรุงมันก็มีอ่าเกลือพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่า ผงชูรสหรือไอ้ผงนัวนั่นเองเนาะน้ำปลาจักหน่อยซอสผาเขียวนะเออ เออแล้วเราก็สิเลือกเอาแต่แมงแคงเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะตำนะพี่น้อง ตำแจ่วกินพี่น้องเลย หากินแบบบ้านนอกนะพี่น้องเด้อ เออ อาหารบ้านนอกเฮาอาหาร ไร้พิษพี่น้องบ่มีพิษมียาเด้อบ่มีสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ เออขัวแมงแคงพี่น้อง ขัวแมงแคงจักแตนเด้อพี่น้องเด้อ ยามนี่มันก็บ่ทันได้โตแข็งปานใดเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ไข่พุ่นละรอเดือนตุลาพุ่นละพี่น้องเอ้ย เออหรือเดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งตอนมันแข็ง ตอนนี้เฮากินอ่อนไปก่อน เออเฮาสิเลือกดอกแมงแคงเด้อพี่น้องตำ ตำแจ่วเฮานี่ล่ะใส่ หอมแดงหอมบัวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เออ ส่วนกระเทียมบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อเพราะแมงแคงมันก็คืนอยู่แล้วพี่น้องหรือหึ้นนั่นเองเนาะ เออ ขัวกินเด้อพี่น้องเด้อหากินแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะ อยู่ตามบ้านนอกเฮาก็หากินแบบบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อบ่คือเพิ่น ผู้มีเงินแน่นะอืม แงกแมงแคงออกมาเลยพี่น้องเอ้ยเฮาสิตำเด้อนี่เด้อเฮาสิแจ่วนั่นอีกเนาะ อันนี้ไอ้นี่จักแตนพี่น้องในหม้อนี่ในหม้อกระทะเฮาเนี่ย เออ มีจักแตนแล้วก็มีหยังแมงขนุนน้อยเด้อพี่น้องเด้อสองสามตัวแล้วก็แมงขี้เหยื่อและแมงหยังแน่น่ะร่วมกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันพี่น้องมื้อนี้ ตอนกินเฮาบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็ถ่ายกันว่างก็เลย เพราะว่ามันยากลูกน้อยพุ่น พุ่นลูกหมาไวๆเลยลูกผู้ขาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเพื่อลูกพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วนั่น กินข้าวเช้านำกันพี่น้องมื้อนี้ เฮาสิตำแมงแคงพี่น้องกินกับ ผักหญ้าขาหุ่นเฮานี่ล่ะกินกับหัวจักแตนแก้มพี่น้อง อืม ลูกสาวอยากอืดจักหน่อยนะพี่น้องเด้ออยากบ่อยากไปล้างหน้าล้างตาเช้าๆมากก็เลยแปรงสีฟันพี่น้องเอ้ย เออติดแต่เกมพี่น้องจักสิเฮ็ดจังไดล่ะเนาะ เออ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอกพี่น้องอันเด็กน้อยก็เลยยามบ่เช้ามาก็เล่นแต่โทรศัพท์เล่นเกมพี่น้องเอ้ยเว้าก็ให้พี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งกันต่อไปพี่น้องจักสิได้ถ่ายหรือบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อตอนกินเด้อขอโทษขออภัยนำเด้อเออ ตอนนี้เฮากำลังสิตำอยู่หอมแดงพี่น้องหอมบัวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เออ ขอขอบใจขอบคุณนำผู้เบิ่งผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เออ อาซ้ำนั่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออ สนใจเรื่องทานก็โทรมาเบอร์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าหกห้าเจ็ดสามสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อย้ำอีกเทื่อนึงศูนย์สองศูนย์เก้าหกสามเออเก้า หกห้าเจ็ดสามสาม สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสนใจเป็นผู้แทนจำหน่ายทานก็ได้ทั้งปีกและทรงพี่น้องเอ๋ยอ่ะสำนักเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกินข้าวเช้านำกันได้ไทยเบิ่งนะพี่น้องเด้อต่ำไม่แข้งพี่น้องเนี่ยเว้ยนี่เด้อนะ กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ๋ยอันนี้ปลาเจียวปลาแดกอันนั้นอันครัวจักรแตนพี่น้องเอ๋ยนี่ ทอดไข่เนี่ยเกือบความพี่น้องเอ๋ยนิดหน่อยมันดื้อ มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันนะพี่น้องเด้อนิดหน่อยมาหาเล็กทั้งแม่มันทั้งอีหยังสารพัดดึกนอกหาเอานอนกับมีพี่น้องเอ๋ยท่านหมอกดอกนะ ทอดไข่พี่น้องตามไม่แข้งมาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามให้พร้อมกดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อกดซับตะไคร้ให้พร้อมเออ มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเออ
อืม
กินแกบกินแบบบ้านนอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกินแกบเด้อกินแบบบ้านนอกลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ยกินแบบบ้านนอกเด้อ อืม หาไว้แต่มื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ยมามากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเออ อ่ะจะได้
มียังไง
ชำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะทำนั่นละไปละกินข้าวได้พี่น้องได้ป่ะนี่กินข้าวเช้านำกันอ่ะไปละบ๊ายบาย